Welcome to Thailand Friendly Design
Krisana ทัวร์ยกล้อผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ แปด ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการสตรีมีครรภ์ครอบครัวที่มีเด็กเล็กและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็นเช่นที่จอดรถทางลาดมาตรฐานหนึ่งต่อสิบสองห้องสุขา Friendly Design รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลไปกันที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชื่อมโยงชุมชนในโครงการอัมพวา ชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงครามหนึ่งในสิบสองจังหวัดนำร่องในโครงการประสานความร่วมมือและสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าสนับสนุนโดยสสสสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับ สวัสดีครับดรนุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะสำหรับโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ ก็จะมีเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติวิถีชีวิตชุมชน การค้าขายชาวบ้านเข้ามาค้าขายสินค้าในโครงการค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นป่าชุมชน
ใช่ค่ะ เป็นป่าชุมชน เพราะว่าเราอนุรักษ์พันธุ์ต้นไม้ดั้งเดิมนะคะ ที่เป็นต้นไม้พื้นถิ่น อย่างเช่นต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีพวกพันธุ์ส้มโอต่างๆ มีพันธุ์ไม้อื่นๆอีก อีกเยอะแยะมากมายด้านในเลยค่ะ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ตั้งอยู่ริมคลองอัมพวาในเส้นทางเชื่อมโยงสู่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนานำที่ดินที่คุณประยงนาควรังน้อมเกล้าถวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่มาดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนอัมพวาเพื่อสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านและอนุรักษ์วิถีการดำเนินชีวิตของชาวอัมพวาซึ่งภายในโครงการประกอบด้วยสวนสาธิตการเกษตรศูนย์ท่องเที่ยวชุมชนห้องนิทรรศการวิถีชุมชนลานวัฒนธรรมและลานร้านค้าชุมชนครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศชุมชนที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะครับ
อันนี้เป็นขนมมีกรอบค่ะ
ดรครับ
มีกรอบบ้านสวนทรายทองนะคะ ก็จะเป็นมีกรอบแล้วก็มีรสชาติต่างๆค่ะ ที่เป็นผลไม้ในในบ้านของป้าเอง
อ๋อคุณป้านี่ก็เป็นคนในพื้นที่เลยนะครับเนี่ย
ก็ ก็จะมีหลายรสนะคะ มีทั้งรสกล้วย มีส้มซ่า
แล้วก็มีสีคือลิ้น้จี่แล้วก็มี
โอ
ลิ้นจี่
สีเขียวคือตะลิงปิง
ก็เป็นขนมพื้นเมืองที่ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นโดยตรงเลยนี่แล้วอย่างเงี้ยส้มโอนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้พื้นเมืองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท้องถิ่น อันนี้เป็น ใช่ ใช่ค่ะ เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามเลยค่ะอันนี้
อ๋อนี่คุณพี่ก็มาขายไหม
ส้มโอพันธุ์เขาใหญ่
อ่านี่ครับอร่อยหวานฉ่ำนี่ก็มีเยอะแยะฝั่งนี้ก็เป็นอาหารการกินนะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีใบชะครามค่ะ
อ่าครับ
เอาไปทำแกงส้มทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ อร่อย
นี่เป็นสวนอะไรครับเนี่ยครับดรนุ้ยครับ
เป็นสวนลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์ขึ้นชื่อของสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อ
พันธุ์ค่อมลำเจียก
อัมพวานี่ไม่ใช่มีแค่ตลาดน้ำนะครับมีสวนผลไม้ที่หลากหลายด้วยนะครับมะม่วงมะพร้าว
มะพร้าว ตรงนี้เป็นโรงหมักน้ำส้มสายชูจากน้ำหวานดอกมะพร้าวค่ะ ส่วนใหญ่เขาเอาไว้ทานนะคะ แบบทานตอนเช้าเหมือนทำให้ร่างกายปรับสมดุล แล้วก็ทำให้ถ่ายปกติ เพราะว่ามันจะมีจุลินทรีย์มีกรดอะมิโนต่างๆที่ดีหลายตัวเลยค่ะตัวนี้
แล้วตรงนี้คืออะไรครับอันนี้ครับ
ตรงนี้คือเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวที่เราเคี่ยวเนี่ยเรารับวัตถุดิบน้ำตาลใสจากชาวบ้านในจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็มาเคี่ยวที่นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำอาหารก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอาไปทำขนมก็ได้ ถ้าเกิดทานแบบพวกน้ำกะทิอย่างเงี้ยค่ะ กะทิลอดช่อง ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนผสมสำคัญของน้ำกะทิลอดช่องอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่รถช่องวัดเจดอะไรก็อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ในปัจจุบันได้มีการจัดทำอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเอาไว้พอสมควรนะครับเช่นมีที่จอดรถรับส่งผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้เก้าอี้รถเข็นมีห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการและมีทางลาดเชื่อมโยงไปได้ในหลายจุดครับ โอ้ทางอารยสถาปัตย์นี่ใช้ได้เลยนะเป็นทางลาดเชื่อมไปทั่วเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วโดยว่าสะพานขึ้นได้นะสะพานก็โอเคนะนี่ใช้ได้เลยสะพานนี่ก็เป็นตัวอย่างนะเป็น
บางส่วน
for all อ่ะวีลแชร์ขึ้นได้แล้วร่องก็ไม่หายนี่ก็ดีเลยนะอันนี้ถือว่าใช้ได้นะเป็นตัวอย่างได้นะไม่ชันเกินแล้วก็ดูจุดเชื่อมต่อนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยถือว่าดีเลย
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ผู้ใช้วีลแชร์นะคะ มาเที่ยวที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ได้เลยนะคะ เข้ามาในพื้นที่เราก็จะมีพื้นที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่ทางลาดให้เดินทางได้สะดวก แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้ใช้วีลแชร์นะคะ บริเวณอยู่ในโครงการนี้ เราเปิดทุกวันมาเที่ยวได้เลยค่ะ มีกิจกรรมต่างๆให้ชม หรือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมาแล้วมีคำแนะนำอะไรสามารถที่จะแจ้งทางโครงการเพื่อให้นำไปดำเนินการปรับปรุงได้เลยค่ะ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงครามอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีชุมชนที่กำลังปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ อัมพวาส่งเสริมอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้